3 อาการพิลึกโรคปวดหัวไมเกรนที่คุณไม่เคยรู้ เพื่อนๆทุกคนครับ มีแฟนคลับหลายคนใน Fanpage นะครับ คอมเมนต์มาบอกว่าอยากรู้เกี่ยวกับอาการอื่นๆ นอกจากปวดศีรษะของโรคไมเกรน เพื่อนๆหลายคนเป็นไมเกรนใช่ไหมครับ อาการปวดศีรษะไมเกรนหรือปวดหัวไมเกรนเนี่ยอาการเด่นที่จะเจอก็ต้องเป็นอาการปวดศีรษะครับ ซึ่งมีคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับว่าปวดศีรษะอย่างไรใช่ไมเกรน ก็ลองไปทบทวนกันดูนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามีอาการอื่นอีกไหมที่อาจจะเป็นอาการของไมเกรนได้ โดยที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าอาการแบบนี้เป็นไมเกรนได้นะ วันนี้คุณหมอก็จะมาเล่าให้ฟังครับ เป็นอาการเวียนศีรษะบ้านหมุน โอ้โห ตกใจใช่ไหมครับ ปกติไมเกรนก็ต้องปวดศีรษะใช่ไหมฮะ ปวดตุ๊บๆข้างเดียวหรือจะเป็นสองข้างล้าวไปท้ายทอย หรือว่ามาที่ลูกกระบอกตานะครับ แต่อาการเวียนศีรษะบ้านหมุน เป็นอาการที่เจอไม่บ่อยในคนไข้ไมเกรนทั่วไปครับ เขาก็จะเรียกว่าเป็นโรคไมเกรนเวียนศีรษะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมักจะเป็นในผู้สูงอายุ อายุมักจะประมาณสัก 50-60 ปีขึ้นไป ก็มักจะมีอาการที่เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายนะครับเนาะ อยู่เฉยๆก็อาจจะมีอาการมึนสักพักหนึ่งก็จะเวียนหัวบ้านหมุนเลยครับ บางคนก็จะมีอาเจียนด้วย สักพักหนึ่งอาการนั้นก็จะหายไปครับ โดยที่อาการเวียนศีรษะแล้วก็บ้านหมุนเหล่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับอาการเปลี่ยนท่าทางเลย ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็มักจะได้ไปตรวจกับคุณหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับเรื่องหู หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของอายุรกรรมทั่วไปมาหลายๆครั้งแล้ว ทั้งเรื่องของเวียนหัวบ้านหมุนหลายๆรอบมาระยะเวลานานเป็นหลายสัปดาห์หลายเดือนหรือหลายปี และเมื่อวันหนึ่งครับก็ได้มาพบคุณหมอด้านสมองครับแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคไมเกรนเวียนศีรษะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนเป็นโรคไมเกรนเวียนศีรษะ แล้วก็ได้รับแต่ยาเรื่องของอาการเวียนศีรษะนะครับเนาะได้รับยาที่เป็นเม็ดสีเหลืองๆแก้เวียนมาเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายมันจึงไม่หายสนิทครับแต่ถ้าเกิดว่ารักษาโรคไมเกรนต้นเหตุของอาการเวียนศีรษะนั้นมันก็จะค่อยๆดีขึ้นครับ เป็นอาการที่มีอาการปวดศีรษะไมเกรนนะครับ จากนั้นแล้วก็จะมีอาการอ่อนแรงครึ่งซีกครับ หรือว่าอาจจะมีอาการชาครึ่งซีกนะครับ เหมือนบางทีมีปากเบี้ยว แล้วก็มีอาการชาครึ่งซีกอ่อนแรงครึ่งซีกไปเลย ซึ่งอาการพวกนี้เนี่ยเป็นอาการที่คล้ายอาการเตือนอัมพาตมากเลยครับ แต่สาเหตุเกิดจากเรื่องปวดศีรษะไมเกรนเนาะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็เป็นภาวะที่เป็นไมเกรนอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าภาวะไมเกรนแล้วมีอาการอ่อนแรงครึ่งซีก ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้ารักษาอย่างอื่นมันก็จะไม่หายแต่ถ้ากลับไปรักษาของโรคอาการไมเกรนเนี่ยอาการจะค่อยๆดีขึ้นครับ และพวกนี้นะครับก็มักจะมีอาการเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายจะไม่มีอาการพิการต่อเนื่องหรือระยะยาวนะครับเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะสามารถรักษาได้ถ้าวินิจฉัยได้ถูกต้องว่าเป็นโรคไมเกรนอ่อนแรงครึ่งซีกครับ เป็นอาการที่บางทีพวกเราก็เจอได้บ่อยๆ เขาเรียกว่าเป็นอาการของระบบประสาทอัตโนมัติ ระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยมันก็จะมีอาการอย่างไรบ้างนะครับ เช่น บางทีคนที่เป็นไมเกรนเนี่ยหรือว่าก่อนเป็นสักประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมงเนี่ยก็อาจจะมีอาการรู้สึกวูบวาบครับขนลุกซู่ครับหรือว่าอาจจะมีอาการเหมือนว่าปวดปัสสาวะหรือปวดอุจจาระบ่อยๆนะครับเนาะหรือบางคนก็จะรู้สึกว่ามีอาการชาทั้งตัวเลย แล้วบางทีก็เหมือนจะวูบๆมีใจสั่นตุบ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 สักพักหนึ่งไม่นานครับก็จะมีอาการปวดศีรษะเวียนศีรษะตามมา ซึ่งอาการพวกนี้เนี่ยเขาเรียกเป็นอาการนำนะครับอาการนำก่อนที่จะเป็นไมเกรนได้ หรือบางคนก็จะมีอาการชาปลายมือปลายเท้านิดหน่อยนะครับเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีหนาวหนาวร้อนๆคล้ายมีไข้ครับพอสักพักอาการนำพวกนี้หายไปก็จะเริ่มปวดตุบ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 ตามมานะครับเนาะนี่ก็เป็นอาการเขาเรียกว่าเป็นอาการพิลึกข้อที่ 3 ที่คุณหมอเล่าให้ฟังว่าอาจจะเป็นอาการนำของไมเกรนได้ครับสรุปอาการพิลึก 3 ข้อนะครับที่อาจจะเจอร่วมกับโรคไมเกรนได้นะครับข้อ1ครับอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนครับข้อ2ครับเป็นอาการอ่อนแรงหรือว่าชาครึ่งซีกครับข้อ3ครับเป็นอาการของระบบประสาทอัตโนมัติที่ทำงานผิดปกติไปนะครับคลิปที่เป็นประโยชน์นี้ยังมีเพื่อนๆหลายคนที่ต้องการการแบ่งปันอยู่นะครับขอได้โปรดกดไลค์กดแชร์ทั้งเพจแชร์ทั้งคลิปและเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับว่าเพื่อนๆอยากให้คุณหมอพูดอะไรให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องสมองคุณหมอจะจัดให้ครับกับผมอาจารย์แพทย์ฐานุชหมอสมองครับ